สปาพี่น้องสปา สปาเล็บครับมื้อนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ อยู่ทั้งวันก็ไม่ทำ มาทำเอาตอนมืด มองเห็นไหมเนี่ย คือหน้าที่นะฮะนะ ใช่ไหม เป็นหน้าที่ใช่ไหมน้อง
เนาะ จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ
<laughs> รู้หน้าที่อะไรนะ
จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ
โอ้โห ถึงว่าแหละเนาะ
ก็ไม่อยากจะทำหรอก
จะสิ้นเดือนแล้ว อะไรต้องทาวาสลีนอีกเหรอ ปะโถ
ทา ทาให้มันออมจะได้ตากหนังได้
เหรอ โอ้ มีสูตร มีเคล็ดลับ ว่างั้น พี่น้องเอ้ย สบายแน่ลำบากหลายก็จั่งซี้ละ เพิ่นว่าใกล้เงินเดือนสิออกแล้วพะนะ ป๊าดโธ่ เริ่มรู้แล้วแบบเนี้ย รู้แล้ว รู้ไตแล้วแบบเนี้ย
เงินเดือนจะออกต้องดูแลกันหน่อย
<laughs> โอ้ นึกว่าเอาอกเอาใจประเภทไหน ที่ไหนได้ ประเภทว่า เงินเดือนใกล้จะออกแล้วว่าซั้น บัดสิว่าเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ดีคือกัน เอาไป นึกว่าทำตามหน้าที่ บ่แม่นตั่วนี้ แถม ดีใจเบิดว่าแม่นเต็มอกเต็มใจทำ เต็มใจทำไหมเนี่ย ไม่เกี่ยว
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่ โอ้ เหลือกี่บาทเงินเดือน โอนเอาหมดเลยไง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลงอกดีอกดีใจนึกว่าเพิ่นทำตามหน้าที่ บ่ได้ได้เงินเดือนสิออก นี่เอง